สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณมากันที่อันนี้มากันที่ธาตุเมื่อกี้ดูไปแล้วธาตุหนึ่งนะคะ คนที่ดูได้ก็คือคนที่มีความรักทั่วๆไป รักของคนมีประเด็นเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งอาจารย์จะแบ่งไว้ให้ จะได้ไม่งงเห็นงงๆกันอยู่ อันนั้นรักมีรักสามเศร้ารักซ้อนอะไรอย่างนี้อันนี้คือดูทั่วๆไปของคนที่มีความรักทั่วๆไปแล้วกันนะคะโอเคไหมมาเด่นพฤษภกันย์มังกรความรักการงานการเงิน 16 ถึง 31 สิงหานี้ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะอาจารย์ภาควางไพ่ให้ก่อน มีไพ่ดีอ่ะไพ่ดีอ่ะไพ่ดีไพ่ดี เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยแต่ว่าไพ่ก็ดีนะไพ่เป็นพลังงานหลักเป็น9เหรียญเดี๋ยวอาจารย์วางไพ่มาก่อนนะ อ่ะโอเคอาจารย์วางไพ่มาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ให้เขาคนนั้นของคุณก่อน เขาคนนั้นของคุณค่ะเขาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ของเขานะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง To high touch อ่ะโอเค เนี่ยอยู่นะอยู่นะอ่ะไพ่ใบแรกของคุณ1ใบเป็นพลังงานหลักตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกถึงความรักตัวเองค่ะ9เหรียญการรักตัวเองการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองการมีอิสระเสรีที่จะทำอะไรก็ได้อยู่ใน safe zone ของตัวเองรักตัวเองมากยิ่งขึ้น คือ9เหรียญเป็นคนที่ยังมีเงินอยู่นะเงินทองยังมีเงินทองจับใจ จับใจใช้สอยได้สบายจับใจ โอ้ยวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ลิ้นพันกันรัวไปหมดเลยนี่อาจารย์สาวพูดช้าๆแล้วนะไม่ได้พูดเร็วลิ้นมันพันกันไปหมดเลยเนี่ย สองคลิปแล้วเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย มีเงินมีทองจับใจใช้สอยได้สบายประมาณนั้น <laughs> เริ่มตระหนักเห็นในคุณค่าในตัวเองค่ะมีค่าฉันเป็นคนมีค่าค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เป็นคนมีค่ามากประมาณนั้น ระวัง คือ9เหรียญนะเป็นไพ่ที่ดีนะอาจารย์บอกเลยนะมันเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่ มีความโสดบางคนอาจจะอยู่ในบ้านไม่โสดออกนอกบ้านโสดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ มีความเป็นอิสระดีเริ่มตระหนักถึงคู่รักของคุณกับสถานการณ์ที่อยู่เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่คุณอาจจะรู้สึกแบบ แค่อยากจะมีมุมเล็กๆของตัวเองที่จะยืนอยู่ในตัวเองที่ไม่ต้องยุ่งกับใครอ่ะเหมือนอยากมีโลกส่วนตัวของคุณเองบ้าง การงานการเงินก็ยังดีอยู่คุณอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆ ทำงานในองค์กรใหญ่ๆมันมีปัญหาที่เข้ามา พวกคนที่เขาเรียกว่าอะไรคนที่ ชอบจัดการชอบสั่งชอบ control นั่นแหละสิ่งที่คุณทำให้คุณต้องหนักใจอ่ะคนพวกนี้เหมือนจริงๆคุณก็เป็นคนชอบสั่งคนอื่นนะ ไม่ชอบให้คนอื่นสั่งคุณนะดินพฤษภกันมังกรนะคะช่วงนี้ดูอารมณ์แพรวๆหน่อยนะมีความรู้สึกถึงความมีเสน่ห์มีคนเข้ามาหาไหมจ๊ะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ลองเหลียวซ้ายแลขวาดูซิว่ามีคนมาชอบไหมมีคนมา หยิบยื่นไมตรีเขาเรียกหยิบยื่นไมตรีนะคะให้หรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องทำบางสิ่งบางอย่างตอนนี้คุณกำลังคิดตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง choice สอง choice เส้นทางสองเส้นทางในด้านของความรักมีเขามีทั้งเก้าเขามีเก้าถ้วยอ่ะคุณมีเก้าเหรียญอ่ะ เขามีเก้าถ้วยกับเก้าเหรียญ ประเภทคนมีอีโก้คือกันเลยต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างรักตัวเองต่างคนต่างอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสั่งชอบ control คนอื่น Queen of Swords ประมาณพูดจาไม่หวานค่ะเป็นตรงไปตรงมาแต่ก็ไม่ได้พูดจาไม่สุภาพนะอาจจะพูดจาดีๆอาจจะพูดจาตรงไปตรงมาคำพูดตรงไปตรงมา คุณใช้สมองมากกว่าใช้ใจในเรื่องของความรักแต่ในเรื่องของการงานคุณเป็นคนเก่งมีสมองดีบางคนทำงานในองค์กรใหญ่ๆบางคนเป็นเจ้านายมีลูกน้องเยอะแยะชอบสั่งคนนู้นสั่งคนนั้นสั่งคนนี้ชอบ control คนอื่นชอบคิดชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลแล้วคอยสั่งผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้ประมาณนั้นแหละจ้ะนั่นแหละ คนที่คุณรักล่ะเขาเป็นยังไงบ้างคนที่คุณรัก Knight of Swords ค่ะถือดาบแล้วค่ะฝ่าฟันมุ่งมั่นกับอุปสรรคกับชีวิตช่วงนี้ปลีกวิเวกไม่ค่อยได้สังสรรค์กับหมู่เพื่อนฝูงทำใจยอมรับกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างคนคนนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นไบโพล่าเลยนะจ๊ะเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงคิดถึงอ่ะเขาจะบอกว่าเขาคิดถึงเขาฝากความคิดถึงมาอาจารย์เห็นในไพ่อ่ะ <laughs> เขาฝากความคิดถึงมาเป็นสื่อกลางเขาบอกว่าเขาคิดถึง เขายังมีคุณอยู่ในใจค่ะเขายังมีคุณอยู่ในใจเพียงแต่ตอนนี้ชีวิตเขาค่อนข้างจะเหนื่อยกับสิ่งรอบตัวกับงานกับปัญหากับอุปสรรคมีปัญหามีอุปสรรคในการงานเข้ามาเนืองๆให้เขาต้องแก้ปัญหาประมาณนั้นนะคะมีการเขาอาจจะมีการเดินทางนะอาจารย์มองเห็นการเดินทางในใจของเขาคิดถึงการเดินทางการโยกย้ายบางคนอาจจะแต่งสวนย้ายบ้านย้ายแผนกย้ายงานย้ายการ ย้ายหัวเตียงปรับเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับบ้าน เขามีความคิดเกี่ยวกับบ้านอ่ะ คุณล่ะคิดยังไงกับเขานะตอนนี้คะ คิดถึงเขาไหมคิดยังไงกับเขา เขาจากคุณไป Two of Cups ว้าว love love คุณบอกว่ารักนะ เด็กโง่ ยังต้องการ คุณยังต้องการที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือการ เลิกราหรือห่างหายกันไปในบางคนนะคะ แต่คุณก็อยู่ได้อย่างมีความสุขดีด้วย มี The Sun ด้วย จริงๆ คุณอยากจะคุยกับเขานะ อยากปรับความเข้าใจ เพราะว่าบางคนน่ะ อยู่ๆก็เงียบหายกันไป ไม่พูดไม่คุยไม่เจรจาทั้งนั้นไม่ได้มีสถานะใดๆหรอกแต่ก็ห่างหายกันไปเงียบๆเลย เขาเงียบมาฉันเงียบกลับ เธอเขาคุณเงียบไปเขาก็เงียบกลับเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย มันก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะบอกกันว่าจะไปทางไหนประมาณนั้น คุณมี The Sun ด้วย คุณอยากพูดคุยกับเขานะ คุณมี The Sun คุณมี10ดาบเลยเหรอ นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ เพราะความรักเหรอคะ ความรักที่มันล้มเหลวเหรอ The Moon มีความกังวลใจกับอะไรในชีวิตเยอะแยะความกังวลใจ หรืออาจจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาอาจจะคิดว่าเขาไปมีคนอื่นแล้ว ไปมีใคร คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม The Wheel of Fortune ค่ะทำใจยอมรับ คุณส่องเขาอยู่เหรอแอบสืบแอบส่องเขาอยู่เหรอจ้าเดนจ๋าคุณคิดว่าเขาจะจบคุณแล้วจริง ๆ คุณไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีครอบครัว คุณอาจจะมีครอบครัวแล้ว ซึ่งเป็นพ่อแม่ลูกเป็นพ่อแม่พี่น้องบางคนนะคะ ได้อยู่ได้ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องประมาณนั้น โฟกัสกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในชีวิต โฟกัสกับปัจจุบัน แต่ยังสืบยังสั่งยังสืบยังส่องเขาอยู่นะจ๊ะอ่ะเขาคนนั้นของคุณล่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ Justice คุณทักเขาก็ทัก คุณไม่ทักเขาก็ไม่ทักเขามีเจ็ดถ้วยมี Lover ว้าวเขาบอกว่าที่ผ่านมาคุณทำให้เขาต้องเสียใจ จนเขาต้องกลับมารักตัวเองแต่ถามว่าในการกลับมารักตัวเองนี้เขาอยากมีคุณไว้ไหมอยากนะอยาก แต่เขามีอีโก้เกินกว่าที่เขาจะพูดเขาจะงอนง้อ คนคนนี้มีคนมี choice เยอะด้วยนะ เพียงแต่ choice เยอะน่ะ ใจของเขาไม่ได้อยู่กับ choice พวกนั้นค่ะ มีคนเข้ามาให้เลือก มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาทักทาย หยิบยื่นไมตรีให้กับเขา แต่เขาไม่เอา รู้สึกว่าเขายังเสียใจกับคุณอยู่ ถึงมันจะนานแค่ไหนแล้วเขายังเสียใจคุณทำให้เขาเสียใจ เขาบอกว่าเขา Two of Cups เหมือนกัน เขาก็รักคุณนะ แต่คุณทำให้เขาเสียใจมากๆห้าถ้วย เพราะฉะนั้นการเสียใจนั้นฉันจะกลับมารักตัวฉันเองค่ะ โอเคไหมอ่ะแล้วเขาจะทำไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม รอ รอคอย รออยู่นั่นแหละ The Devil นั่น คุณอาจจะคุยกับราศีธนู ราศีเมษ ราศีกุม ราศีพฤศจิก ราศีตุล ราศี มีน อะไรอีก กันย์ ธนูนั่นแหละ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ The Devil ยังเป็นการผูกจิตผูกใจผูกอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่อาจลืมเลือนได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามเขาก็อาจจะไปอยากเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่ทุกๆ ครั้งเหมือนการที่เขาไม่พูดไม่คุยกับคุณเป็นเวลานานๆมากๆเนี่ย มันเหมือนการเดินไปไกล แต่ไม่เคยสุดทางสักทีนะคะ มันเหมือนกับทุกอย่างมันยัง เขายังคิดอยู่ว่าทุกอย่างมันยังเป็นวันวานอยู่เลย เขายังรู้สึกไปไหนไม่ได้เลย ยังเจ็บน้อยลง แต่ยังลืมไม่ลงแค่นั้นเอง เจ็บไหมเจ็บน้อยลง ยังคิดถึงไหมยังคิดถึง ลืมลงไหมยังลืมไม่ลง แต่เจ็บน้อยลงแค่นั้นเองนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ใส่แมสหนาๆ ใส่แมสล้างมือให้สะอาด เพื่อตัวคุณเองเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ โอเคไหม ขอให้พวกคุณโชคดีเอาพลังงานบวกๆมาให้ สวัสดีค่ะ